Yeah, yeah, she told me to be honest. In my mind, all the time, see the wrong shit, yeah. In my mind, I see the wrong shit. In my conscience, I don't know what love.
วันนี้นะครับผมก็มีวิธีการหาเพชร Free Fire ง่ายๆมาแนะนำนะฮะก่อนอื่นนะฮะให้เข้าไปที่เว็บ Mvp-Zone เลยนะฮะหลังจากเข้ามาแล้วก็กดสมัครสมาชิกด้วย Facebook เลยนะครับทุกคนวิธีการเติมเงินง่ายๆก็กดที่เติมเงินเลยนะฮะแล้วเลือกหักผ่านด้วย True Wallet นะฮะแล้วทำการโอนเงินเข้าเบอร์นี้เลยนะครับหลังจากโอนแล้วให้นำเลขอ้างอิงมากรอกแล้วก็รอประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีนะครับทุกคนหลังจากเติมแล้วเราก็ไปสุ่มเพชร Free Fire กันเลยนะฮะผมก็จะทำการสุ่มของรางวัลสุดพิเศษนะครับทุกคนมานะฮะในรอบแรกเราจะได้อะไรทุกคนทุกคนคิดว่าผมได้อะไรโอ้โหไม่ได้อะไรนะฮะไปกดต่อไปเรื่อยๆนะฮะรอบที่สองเฮ้ยได้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรโคตรคุ้มนะไปกดต่อกดต่อรอบนี้ถือว่าได้กำไรแล้วนะฮะโอ้โหไม่ได้เฮ้ยชุดเอซุสอยู่ข้างๆทุกคนไปกดรอบที่สี่นะฮะจะได้อะไรเอ่ยเฮ้ยได้ชุดเอซุสทุกคนโคตรคุ้มสำหรับใครที่ได้รับโค้ดเอซุสนะฮะก็สามารถไปรับได้ทางเพจ Mvp-Zone เลยนะครับโดยการนำหลักฐานที่เราได้โค้ดนะครับส่งไปทางแชทนะครับแอดมินก็จะตรวจสอบแล้วก็ให้โค้ดเรามานั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็นำโค้ดที่เราได้ไปเติมในเว็บเติมโค้ด Free Fire ได้ตามปกติเลยนะครับทุกคนแค่นี้โค้ดก็จะเข้า ไอ ดี เราแล้วนะครับสำหรับการเติมเพชรก็กดตรงที่ดูของรางวัลทั้งหมดนะฮะแล้วให้เรานำเลขที่ได้นะฮะไปกรอกในเว็บเติมเกมตามปกติเลยนะครับโดยการใส่ ยู ไอ ดี นะฮะแล้วนำเลขที่ได้นะฮะมาวางตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี้นะฮะก็ตามนี้เลยนะครับแค่นี้เราก็จะได้รับชุดเอสุดๆแรกกับเพชรจำนวน สองพัน เพชรแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชร Free Fire ราคาถูกและของอะไรอื่นๆอีกมากมายนะฮะก็สามารถมาสุ่มได้ที่เว็บ Mvp-Zone เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม
ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม PPCG นะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นเซิร์ฟอินโดนะครับ ก็พี่มังบอกว่าเนี่ยเซิร์ฟเนี้ยมันหาอะไรง่ายให้มาลองมาเล่นดูนะครับเพราะว่าอาจจะได้ช็อตเพิ่มนะครับ ผมก็จะมาอัดคลิปเล่นเต็มๆเกมให้ดูกันเลยนะครับว่ามันจะหาอะไรได้ง่ายเหมือนที่พี่มังเขาพูดจริงไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับโอเคนะพอดูเดี๋ยวตาแรกผมจะเล่นเป็น เอ็ม ห้าร้อย นะครับโอเคนะ มาเปิดเสียงเลย
Tadi bang rombonganku bang.
เฮ้ยอะไรวะน่ะ เพื่อนพูดอะไรอ่ะคนดูเพื่อนพูดอะไรอ่ะเฮ้ย มา
Pastinya bangga dada
<laughs> ร้องเพลงว่ะแม่ง ปึ๊บ โหมีกำลังใจเลยปึ๊บ ปึ๊บนี่ไงเพราะเพื่อนร้องเพลงกันน่ะผมเลยยิงโดนอ่ะ ชาวอินโดร้องเพลงโคตรเพราะเลยดู มาครับ ตอนนี้ได้หนึ่งหัวแล้ว ปึ๊บสองหัว ปึ๊บสามหัว ชีสชีสเนี่ยร้องโปน่ะโดนร้องโปป่ะเนี่ย เออ มาดิอีกตัวนึงอยู่ไหน แต่ส่วนมากเนี่ยชาวอินโดแบบยังไงเขาแบบยืนโล่งไปนะครับเวลาผมเห็นเขาเล่นนะเขา น่าจะเขาน่าจะ
Matakan orang rombongan bang.
โหภาษาอะไรอ่ะ แม่ง
Tapi ya, matakan.
โอ้โห ดูน้องเขาพูดดิคนดู
Butut, butut.
ปจืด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 นี่มาต่อย โอ้โหสี่หัวนะครับเกมแรกได้สี่หัวนะคนดูเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวตาสองเราจะเล่นเป็น Desert นะครับเอ้ย โอเคนะ เมื่อกี้เพื่อนเราอะร้องเพลงให้ฟังนะเราเลยแบบยิงหัวโดนเนี่ยแบบร้องแบบเพื่อนเราร้องเพลงให้ฟังไงมาตอนนี้แหละมาปึ๊บ ผมไปเสียไปละปึ๊บหัวหนึ่ง ปึ๊บหัวสอง ปึ๊บหัวสามอืมนี่ไง highlight highlight เลยได้ footage เลย อีกตัวหนึ่งหายไปไหนเจ้าสีหัว โห อุ้ยโหตัวเกือบแตก มา หัวที่สี่ ปึ๊บโห เพื่อนกดปึ้งปึ้งปึ้งเลยคนดูได้ยินปะโหเมื่อกี้กดค้างค้างจ๋าเลยอะ มาครับคนดูเดี๋ยวตาที่สามเราก็จะเล่น Desert เหมือนเดิมนะครับมา ปึ๊บ หาตัวไม่เจอ แต่ส่วนมากเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นชาวอินโดยิงหัวเลยนะอุ้ยไม่โดน ชาวอินโดเนี่ยผมแบบที่ผมเล่นนานนะยังไม่เคยเห็นใครแบบเล่น one shot เลยนะไม่แต่แบบกดค้างอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนมากจะเห็นแต่กดค้างนะ ปึ๊บผมไม่โดน ปึ๊บหัวหนึ่ง นี่มา เราจะมาหาอะไรนะครับสี่หัวนะหัวสอง ปึ๊บหัวสามโอ้โห โดนอัดตัวคนดูนึกว่าผมไม่ลดเลยเอ้า ชนะแล้ว ก็โอเคนะครับตาที่สี่นะครับก็คนดูไม่ต้องงงนะทำไมผมถึงมีแบบซองไฟอะไรอย่างเงี้ยก็พอดีได้กล่องแบบ airdrop ลด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเก้าบาทคนดูได้แบบสามร้อยเพชรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปสุ่มเอานะครับโอเคนะ มา ปึ๊บหัวหนึ่ง หัวสองอืม ตัวที่สามตัวที่สาม นี่นี่ไม่โดน ปึ๊บ นี่ไงหัวที่สาม ตัวที่สี่อยู่ไหน ตัวที่สี่อยู่ไหนนี่แม่งหาไม่เจอเลย โอ้โหโหเพื่อนซ้ำอย่างเดียวเลยคนดู โอเคนะครับซื้อไม่โดนอ่ะผมส่วนมากนะไม่ค่อยมีใครแบบวิ่งซิกแซกเลยนะครับมีแต่แบบวิ่งตรงๆเข้าหาวิ่งตรงๆเลยอ่ะและเหมือนแบบเขาจะเหมือนจะมองไม่เห็นด้วยอ่ะที่วิ่งที่ที่ผมเจอนะครับที่ผมเจอแบบเหมือนจะมองไม่เห็นด้วยนะแล้วก็ส่วนมากก็อัดตัวทั้งนั้นเลยนะครับเอานี่ไงพูดถึงก็อัดตัวเลย เนี่ยสามคนนี้อัดอัดตัวเละเลยนะครับโอเคนะผมคงไม่โดนร้องโปรใช่ไหมเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย ยิงหัวทั้งเกมอะครับอืม โอเคนะคนดูมาเกมสองนะครับเกมแรกผมว่ามันจบไวไปนะครับเดี๋ยวแล้วผมก็มาเล่นให้ดูสองเกมนะครับมา เอาเพื่อนล้มแล้วไวเกิน ยังไม่ได้เริ่มเลยยังไม่ได้เริ่มยิงเลยมาเอ้ย ตัวนี้ ยืนนิ่งๆ จะให้เขาเปิดก่อนนะผมค่อยค่อยยิงนะครับมา ปึ๊บ ปึ๊บนี่หนึ่งหัวครับ นี่เอ้ยโหตรงนั้นโคตรเยอะเลย สองหัว สามหัวเฮ้ย สี่หัวเฮ้ย เวอร์ โหคนดูผมจะโดนแบบร้องโปรไหมเนี่ยเมื่อกี้ยิงหัวอย่างเวอร์เลยอ่ะโห งงตึบเลยยิงได้ไงไม่รู้ตามเมื่อกี้ยิงแบบโคตรเวอร์อ่ะ มา ตอนนี้ก็โอ้ยเอ้ยเกาะเกาะเกาะโอ้ตัวแตก คนดูดูเลือดเว้ยเกือบตายโหโหโหไปแล้วจ้าจุกจุก นี่เอาตายละเฮ้ยบึ๊บหนึ่งหัว นี่ ข้างบนข้างบน ปึ๊บโห มองไม่เห็นตัวเลย โอ้โห <laughs> ปึ้ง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 เลยอ่ะพี่งงเลย โหโหโห โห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  หัวแตกหัวแตกกระจุยหัวแตกกระจุยนี่นี่คิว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  very good โหคนดูเมื่อกี้ไม่ได้อัดคลิปอ่ะตามเมื่อกี้ยิงหัวสองหัวติดโคตรสวยอ่ะผมลืมกดอัดคลิปใน iPhone เนี่ยจบเลย ไม่ได้ช็อตเลยเมื่อกี้มาไม่เป็นไร ยิงตรงนี้ต่อ ปึ๊บ โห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  เกือบตายปึ๊บไม่โดน เอาล้มละชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน ปึ๊บปึ๊บ รอก่อนนะคนดู เฮ้ยตรงนั้น เฮ้ยล้มอีกอะโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโห นี่ไงเม็ดเดียว รอก่อนนะครับ อืม ปึ๊บอ๋อตรงนี้ล้มแล้ว โอเคเฮ้ยตรงนู้น ปึ๊บนี่ไง เม็ดเดียวโอเคนะครับคนดูตานี้น่าจะเป็นตาสุดท้ายนะครับน่าจะได้จบตานี้นะมา พยายามจะยิงหัวให้ได้นะครับอืม แต่ยังคาใจแบบช็อตแรกเลยแบบยิงหัวโคตรเวอร์อะปึ๊บไม่โดน ปึ๊บไม่โดน ปึ๊บหนึ่งหัวอืม หัวลากเลยหัวบ่อยจัดเลยช่วงนี้ครับผมแบบลากไม่ค่อยเข้าหัวเลยนะแบบลากเลยหัวบ่อยอ่ะอืม โหเพื่อนปาระเบิดทำไมเนี่ยเอาเพื่อนล้มแล้วน่ะ ปึ๊บโหตัวหนึ่ง ปึ๊บนี่เข้าหัว อีกตัวหนึ่งอยู่นู่นเพื่อนสองตัว ตรงไหนอะ ข้างหลังเหรอ ตรงนู้นตรงนู้นนู่น มา อันนี้จะเล่นซองนะครับจะพยายามเอาซองยิงให้ได้ตาตัวสุดท้ายเอ้าเพื่อนล้ม เหลือตัวเดียวเพื่อนตัวเดียวเอาให้ได้ มา เอาโอ้เพื่อนจัดการหมดเกลี้ยงแล้ว โห ผมไม่ได้ยิงเลยอะตัวสุดท้ายได้แค่สองตัว ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่มาเล่นเซิร์ฟอินโดนะครับถามว่ายิงหัวง่ายไหมอ่ะผมบอกเลยนะโคตรง่ายนะครับถ้าอยากให้มาทำอะไรเซิร์ฟอินโดอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ